สวัสดีคุณผู้ชมทุกท่านนะครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง Kornrawee w นะผ่านทาง YouTube นะครับผม แต่วันนี้เนี่ยเราจะไม่ได้มาสตรีมเกมไหนเลยนะครับนะคลิปนี้เนี่ยผมจะมาแจ้งเหตุผลนะครับว่าทำไมถึงไม่ได้มาสตรีมนะแล้วก็ก็จะไม่ได้สตรีมไปอีกประมาณ สาม วันนะครับ ก็จะพักไว้ก่อนนะครับ เพราะว่าเหตุผลเนื่องจาก <coughs> วันนี้เลยสดๆร้อนๆนะครับ ช่วงเวลาประมาณ เก้าโมงเกือบสิบโมงนะ ผมก็เลิกงานนะครับ แล้วก็ขับรถจักรยานยนต์นะกลับกลับบ้านกำลังกลับบ้านเลย ใกล้จะถึงแล้ว ก็ผมขับมาเลนซ้ายสุด แล้วก็ข้างหน้าผมมีรถวินมอเตอร์ไซค์คันหนึ่งนะ ทีนี้เขาก็เลี้ยวซ้ายเข้าซอย แต่ผมก็มาก็กระชั้นชิดพอสมควรแหละ แต่ก็มันมันก็เบรกไม่ทันนะนะเออผมก็พยายามหักหลบแล้วครับ แต่ก็ไม่พ้นนะครับ ไปชนตรงท่อรถเขา แล้วก็ผมก็ล้มไป ล้มไปเลย เอาข้างซ้ายลงครับ ก็สี่ข้างถลอก ข้อศอกซ้ายถลอกเลยครับ แล้วก็นิ้วมือข้างซ้าย เน้นที่หัวแม่โป้งเลย หัวแม่โป้งนะครับ ช้ำ นิ้วชี้ก็ช้ำนะครับ ฝ่ามือช้ำนิดหน่อยนะครับ ประมาณนี้ แล้วก็มีตรงข้อเท้านิดนึงนะ ปัญหาหลักๆของการสตรีมก็คือนิ้วมือนั่นเอง ก็เลยไม่สามารถนะครับ ไม่สามารถจริงๆนะ ก็ขอโทษทุกคนด้วยนะครับ ที่รอมันเบดบอแบนสามก๊กนะครับผมนะต้องขออภัยด้วยนะครับนะผมก็ขออนุญาตนะครับ พักผ่อนนะ ตอนนี้ก็กำลังรับประทานอาหาร แล้วก็ทานยาจะเข้านอนแล้วอ่านะขอโทษทุกคนด้วยนะครับ ที่ไม่สามารถมาสตรีมให้ทุกคนได้ดูได้นะระหว่างนี้ทุกคนก็สามารถไปดูช่องอื่นๆได้นะครับนะเออใช้ชีวิตไปนะครับ ถ้าใครสนใจอยากดู Mount and Blade Warband หรือว่าเป็นอ่าอ่า Mount and Blade ตระกูล Mount and Blade นะ ก็ไปดูช่อง แอดแม็ก พลางๆก่อนได้นะครับนะลากันไปก่อนครับผม คลิปนี้ก็มีแค่นี้ แจ้งเหตุผลเรียบร้อย ผมก็ขออนุญาตพักผ่อนนะครับผมนะเจอกันเมื่อผมหายดีนะ <laughs> ก็ประมาณ สาม วันข้างหน้าประมาณนี้นะครับนะ ครับผมขออนุญาตนะครับ ไปละทุกคนโชคดีวัยรุ่นนะ แล้วขับขี่โดยโดยปลอดภัยนะระมัดระวังอย่าประมาทนะครับผมนะเจอกัน ไปละ